Just giving one, but you're telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing it's a habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเมนูซะดะอฺครับ รายการอาหารดีๆ กับช่วงเวลาดีๆ ที่เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวนะครับ วันนี้ก็พบกับเราครับ ผมอิมรอนฮานาฟี และเชฟอาริฟรักเกียรติครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับผมเราสองคนก็จะมาเป็นพ่อครัวจำเป็น <laughs> นะครับพ่อครัวเขาเรียกพ่อครัวสมัครเล่นแล้วกันนะฮะมาทำอาหารเสิร์ฟความอร่อยให้กับท่านผู้ชมได้รับชมถึงที่บ้านเลยนะฮะแล้วก็เรามีอาหารเมนูหลากหลายนะครับนำมาฝากให้กับท่านผู้ชมนะครับและแน่นอนครับเมนูที่เราจะนำมาเสนอในวันนี้รับรองว่าก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่น่าสนใจนะครับแล้วก็รสชาตินี่เรียกว่าอร่อยครบรสเลยนะครับเพราะวัตถุดิบต่างๆที่เราเตรียมมาในวันนี้นี่โอ้โหมีหลากหลายมากเลยนะครับ
ครับ
เป็นเขาเรียกเอาวัตถุดิบซึ่งเป็นการเขาเรียกเป็นการถนอมอาหารใช่ไหมครับเชฟชนิดหนึ่งกันใช่ไหมฮะนั่นก็คือเฉลยเลยกันเป็นแหนมใช่ไหมครับเชฟใช่ไหมครับเชฟ
ครับ ครับก็จะมีวันนี้ก็จะมีหลายอย่างมีทั้งแหนม
อืม
มีทั้งไก่ยอ
อืม
แล้วก็ไก่เชียง
แหนมไก่ยอไก่เชียงต้องอัลฮัมดุลิลละห์เลยนะครับซึ่งเมื่อก่อนนี่ถ้าพูดถึงไก่ยอไก่เชียงนี่
ครับ
muslim เราหาทานยากมากเลยนะครับ
ใช่ครับ
ผมเมื่อก่อนตอนเด็กๆจำได้เลยอยู่เชียงใหม่เห็นเขา ทำทานกันเนี่ย ตอนนั้นก็เป็นกุนเชียงเราเห็นแล้วก็โอ้โหอยากทานจริงแล้วรสชาติจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้ก็อัลฮัมดุลิลละห์ก็มี ผู้ประกอบการ muslim หลายๆเจ้านะครับที่ ผลิตออกมานะครับรวมไปถึง
ครับ
ผลิตภัณฑ์ของรอบีอะห์ซึ่งก็มีไก่เชียงรอบีอะห์นะฮะ นำให้เราทำมาให้เราได้ลองทานกันนะฮะก็ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นมาจาก muslim เราก็ รับรองได้เลยว่าฮาลาลนะครับถูกต้องตามหลักการ
ใช่ครับตอนนี้ก็หาซื้อได้ง่ายตามท้องตลาดทั่วไปแล้วนะครับ
ครับเราอย่าละเลยในส่วนนี้นะครับเป็นส่วนสำคัญเลยนะครับสำหรับการที่จะเลือกทานอาหารที่ดีและมีประโยชน์แล้วก็ที่สำคัญนั้นก็คือต้องได้รับการอนุมัติจาก
ครับ
ทางศาสนาด้วยนะครับคือตามถูกต้องตามหลักการนั่นคือ
ครับ
ฮาลาลนะครับเป็นที่อนุมัติ
ต้องมีเครื่องหมายฮาลาล
ครับผมถ้าเป็นอย่างไก่เชียงของรอบีอานี่ก็แน่นอนครับว่าถูกต้องตามหลักการเลยนะครับเอาละครับพูดถึง เมนูในวันนี้ครับเชฟบอกเตรียมมาหลายอย่างเลยครับทั้งไก่ยอไก่เชียงแหนม
ครับ
ด้วยใช่ไหมฮะ วันนี้จะทำเมนูอะไรครับเชฟ
เมนูแหนมผัดรวมมิตรครับ
แหนมผัดรวมมิตรนะฮะเป็นข้าวผัดมาเลยหรือเปล่าหรือว่าเป็นตัวเมนูเลย
ครับ เปล่าครับ เป็นตัวเมนูครับเป็นจะทานกับข้าวก็ได้นะครับหรือว่าจะ ทานเล่นก็ได้นะครับ
ผมเชื่อว่าตักไปแต่ละคำนี่ตักไปเจอไก่เชียงนะฮะก็จะได้รสชาติอีกแบบหนึ่งนะฮะ
ครับ เพราะว่าพอทั้งแหนมทั้งไก่เชียงทั้งไก่ยอเขาก็มีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับ
ครับผม ตักไปเจอไก่ยอก็จะได้อีกรสชาติหนึ่งในเมนูเดียวเลยนะฮะสำหรับเมนูในวันนี้นะครับซึ่งก็เป็นเมนูที่เชฟบอกนะครับกับเมนูผัดแหนมรวมมิตรครับในช่วงเปิดครัวซะดะแต่ช่วงนี้ไปชมสกู๊ปดีๆจากทางรายการก่อนครับ
ครับ ครับ ครับ
ช่วง กินเป็นลืมป่วย
ผักกวางตุ้ง หรือกวางตุ้งไต้หวัน กวางตุ้งฮ่องเต้ ผักกาดฮ่องเต้ มักนิยมนำมาปรุงอาหารที่เรียกว่าต้มจับฉ่าย
هذا الغنى وأنت الذي
ลักษณะกวางตุ้งอยู่ในผักตระกูลกะหล่ำและผักกาด ก้านใบใหญ่ อวบน้ำ กรอบ ส่วนใบมีขนาดใหญ่ สีเขียว
حمل همي أنا
กวางตุ้งมีสองพันธุ์ คือพันธุ์สีขาวและพันธุ์สีเขียว ผักกวางตุ้ง 100 กรัม มีคุณประโยชน์คือ มีวิตามินซีถึง 6 มิลลิกรัม มีแคลเซียมสูงถึง 8.5 มิลลิกรัม และมีเบต้าแคโรทีนมากถึง 225 ไมโครกรัม จึงช่วยบำรุงสายตาและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายได้ดี
كل فضل
แม้ผักกวางตุ้งจะมีคาร์โบไฮเดรต แต่ก็มีไขมันต่ำมาก ทั้งเป็นไขมันไม่อิ่มตัว จึงไม่มีพิษภัยใดๆ กวางตุ้งยังให้กากใยอาหาร ทำให้ถ่ายคล่องอีกด้วย
عن حمل همي أنا في غنى.
การจะปรุงกวางตุ้งให้อร่อย เวลาผัดหรือต้มอย่าปิดฝา เพราะหากปิดฝาแล้ว สารไทโอไซยาเนตในกวางตุ้งจะไม่สามารถระเหยตามไอน้ำออกไปได้ สารชนิดนี้มีในผักกะหล่ำ ผักกาด และผักกวางตุ้ง สารไทโอไซยาเนตมีข้อเสียต่อร่างกายคือ ทำให้ท้องเสีย ความดันเลือดต่ำ กล้ามเนื้ออ่อนเพลีย หากทานเป็นปริมาณมากๆ จำเป็นต้องเปิดฝาให้ไอน้ำระเหยพร้อมสารดังกล่าว
معي فعن حمل هم
สำหรับการปรุงผักกวางตุ้ง เพื่อคงวิตามินซี ต้องใช้เวลาให้น้อยที่สุด คือไม่เกิน 1-2 นาทีเท่านั้นค่ะ
เราขอแนะนำพิมมาราชุดขจัดฝ้า ผสมอัลฟาอัลบูติน เพียงชุดละ 400 บาทเท่านั้น และชุดรักษาฝ้าชุดใหญ่ พร้อมโบท็อกทองคำและ Triple Stem Cell Serum เพียงชุดละ 1,900 บาทเท่านั้น และขอเสนอพิมมาราชุดหน้าใสในขนาดทดลอง เพียงราคา 400 บาท และชุดหน้าใสขนาดใหญ่ พร้อมโบท็อกทองคำในราคาเพียงชุดละ 1,100 บาทเท่านั้น โอกาสดี รับตัวแทนจำหน่ายทั่วโลก พร้อมช่วยโปรโมทการขายสาขาของคุณผ่านทางสื่อทีวี ด่วน รับเขตละ1สาขาเท่านั้น โทรด่วนหาเราตอนนี้ที่ 091 108 0035 091 108 0035 อันอามีน สินค้าคุณภาพจริงใจ ซื่อตรง
เชฟใส่เลยครับ
ไม่บอก อร่อยไหม
อร่อยจังครับ
อยากรู้ไหมว่าทำไมถึงอร่อย เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
นี่แหละที่มาของความอร่อย
ผงปรุงรสไก่ไทยเชฟ ผัด ทอด หมัก ยำ ทำได้หลายเมนู
นี่แหละครับคือที่มาของความอร่อย
ไทยเชฟ คู่ครัว คู่คุณ 02 968 3723-6
The blue sky is blue like blue bubble gum, but it prays to Allah, it prays to Allah, and like the flavor of the blue sky and the bubble gum won't last. We've got to thank Allah before our chances go past. I don't wanna be a grown-up like the grown-ups I have seen, 'cause the grown-ups I have seen don't seem to have much fun. They don't get down on the floor enough to pray or play with toys. When I'm a grown-up, I won't wanna be one. Now if I lived back at the time of the Prophet, I know that he would be different. I just know he'd find the time and I would make him something special, like some paper planes or something. I could race those planes with him or get a camelback ride. The blue sky is blue like blue bubble gum, but it prays to Allah.
ช่วง เปิดครัวซะดะอ์ สนับสนุนโดย
You always talking about it.
ผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสไก่ไทยเชฟ ผัด
I guess doing good thing it's a habit.
ทอด หมัก ยำ ไทยเชฟ คู่ ครัวคู่
Everybody have fun what you did.
คุณ ร้านอาหารบ้านปี้เฮือนน้อง ขันโตกมุสลิมเชียงใหม่ สำรองที่นั่ง 081 595 8810 ฟาริดาช็อปเครื่องเทศ และฟาริดาช็อป ฮะบะตุสเซาดะห์ น้ำมันสกัดแท้ 100%
กลับเข้าสู่ช่วงเปิดครัวซะดะอฺนะครับ วันนี้เรียกได้ว่าวัตถุดิบที่เราเตรียมมานี่หลากหลายครบครันเลยนะครับ กับอีกหนึ่งเมนูที่น่าสนใจจากรายการเมนูซะดะอฺของเรานะครับ เมนูในวันนี้ ชื่อว่าอะไรนะครับเชฟ
ผัดแหนมรวมมิตรครับ
ผัดแหนมรวมมิตรนะครับแน่นอนครับคำว่ารวมมิตรนี่ไม่ได้มาหนึ่งเดียวแน่เลยนะฮะก็มีแหนมมาด้วยกันนี่ หลากหลายชนิดนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวก่อนอื่นให้เชฟแนะนำทั้งหมดเลยครับว่ามีอะไรบ้างครับ
ครับก็อันนี้ก็จะมีแหนมไก่นะครับแล้วก็จะมีไก่ยอด้วย
ครับผม
นะครับแล้วก็จะมีไก่เชียง
ครับผม
นะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับซอสมะเขือเทศไข่ไก่แตงกวานะครับพริกไทยป่น ผักชี ซอสพริก นะครับแล้วก็น้ำมันพืชนะครับแล้วก็
ครับผม
น้ำส้มสายชู
ครับผม
แล้วก็น้ำปลานะครับแล้วก็ผงปรุงรสครับ
เอาละครับและนี่ก็คือเครื่องปรุงและวัตถุดิบทั้งหมดของเมนูในวันนี้ครับ
They say, oh poor girl, you're so beautiful, you know. It's a shame that you cover up your beauty so. She just smiles and graciously responds reassuringly. This beauty that I have is just a simple part of me. This body that I have, no stranger has a right to see. These long clothes, the shawl I wear, ensure my modesty. Faith is more essential than fashion, wouldn't you agree?
เอาละครับเชฟขั้นตอนแรกยังไงดีครับเชฟเห็นเตรียมเจ้าเครื่องหั่นผักอเนกประสงค์นี่จะให้ผมเล่นเลยครับเนี่ย
เดี๋ยวจะหั่นแตงกวาก่อน
แตงกวานะครับลองดูนะแตงกวา
นะครับ แตงกวาก็เดี๋ยวเอาไส้ออกก่อนนะครับ
จะหั่นเป็นลักษณะไหนครับเนี่ย
เป็นลูกเต๋าอะครับ
ลูกเต๋านะฮะ เอาเป็นเบอร์ไหนดีครับเชฟเป็น
เอาข้างหน้า
เบอร์2นะฮะ
เอาเบอร์2
โอเคครับ บิสมิลลาห์ลองดูเลยนะฮะ นะครับแป๊บหนึ่งนะฮะ บิสมิลลาห์ เป็นไงครับเชฟ ต่อไปนะฮะ มีเจ้าเครื่องนี้ ประหยัดเวลาไปเยอะเลยนะเชฟ เครื่องหั่นผักอเนกประสงค์ ถ้าท่านผู้ชม สนใจนะครับก็ลองโทรไปสอบถามกันดูได้นะครับที่อันอามีน 0911080035 นะครับ ผมว่าถ้าเป็นเมนูเกี่ยวกับสลัดนี่เหมาะเลยนะครับเชฟ
ใช่
เวลาแขกไปใครมาบ้านกันเยอะๆนี่ไม่มีเวลาเตรียมนะฮะ แบบนี้ได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับได้แล้วเชฟ
ครับ
ใส่ไว้นี่ก่อนนะฮะ
ครับ
นะครับ
ครับแล้วก็มาลงมือผัดกันเลย
ลงมือผัดเลยนะฮะ บิสมิลลาห์
น้ำมันพืชนะครับใส่
น้ำมันพืชประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับ ตัวไก่เชียงแล้วก็หั่นเป็นชิ้นแบบนี้ไว้เลยใช่ไหมเชฟ
ใช่ครับก็ แล้วแต่นะครับว่าจะอยากหั่นแบบไหนก็ได้นะครับอันนี้ก็หั่นตาม ตัดขวาง
ตัดขวางนะหั่น
นะครับ
เป็นแว่นเป็นแว่นใช่ไหมครับเชฟอันนี้ก็มีเดี๋ยวนี้ก็อย่างที่บอกครับ
ใช่ฮะ
เป็นมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นของมุสลิมเรานะครับซึ่งก็มั่นใจในเรื่องว่าฮาลาลแน่นอนนะครับก็อย่างเช่นผลิตภัณฑ์ของรอบิอะห์ก็มีไก่เชียงมีแหนมมีผลิตภัณฑ์หลากหลายนะครับก็ลองเลือกซื้อเลือกหากันดูได้นะครับในการอุดหนุน
ครับ
ในธุรกิจของมุสลิมเราด้วยนะฮะ
ไก่ยอนะครับนำลงไปผัด
ไก่ยอนะครับ
แล้วก็แหนมนะครับ
แหนมนะฮะ
ไก่เชียงครับ
ไก่เชียงนะฮะ เดี๋ยวนี้แหนมหรือว่าไก่ยอก็มีแยกอีกหลายประเภทใช่ไหมเชฟแหนมนี่ก็มีแยกอีกหลายประเภทนะฮะ
ครับก็มีแหนมปลาแหนมไก่แหนมเนื้อนะครับ
แหนมปลาแหนมไก่หรือว่าจะเป็นทางเหนือเขาเรียก จิ้นส้มหรือว่าเนื้อส้มก็จะเป็นแบบแหนมที่แบบใส่ข้าวด้วยก็มีนะฮะ
อืม
ก็สามารถเอามาลองทำได้เหมือนกันนะเชฟ
ใช่ครับ
ถ้าเป็นทางอีสานเขาก็จะมีนั่นด้วยนะ หม่ำผมยังไม่เคยทานนะไม่รู้ว่ามีเป็นที่มุสลิมเราทำหรือเปล่านะฮะ โอ้เชฟแค่ เอาแหนมของเราไปลงไปผัดนี่หอมนะฮะเชฟ
ครับ
แบ่งไว้ส่วนหนึ่งนี่ทอดไปด้วยก็ได้ใช่ไหมฮะเชฟทานคู่กับเมนู ผัดแหนมรวมมิตรของเราในวันนี้ก็ได้นะฮะ นี่เราต้องผัดจนเขาสุกจนแบบเหมือนแหนมทอดเลยหรือเปล่าเชฟ
อ๋อก็แค่ให้สุกก็พอครับไม่ต้องถึงกับเหมือนแหนมทอดนะครับ ครับตอนนี้ก็
เอาละครับ
สุกแล้วก็เดี๋ยว
เอาขึ้นมาพักไว้นะฮะบิสมิลลาห์
นำ ครับ
อ๋อเราไม่ได้ผัดปรุงรสไปในนี้เลยเหรอฮะเชฟ
จะปรุงรสไปตอนนี้เลยก็ได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวอันนี้จะ ใส่ไข่ด้วยก็เลยเอาแยกไว้ต่างหาก
ครับ
นะครับ ครับใส่น้ำมันพืชไปอีกนิดนึงนะครับแล้วก็
เล็กน้อยนะฮะ
ใส่ ไข่ไก่นะครับใส่ลงไปแล้วก็ยีให้
ไข่นี้คนเลยป่ะฮะ
แตกครับ
ใส่เลยนะฮะ
ครับยีให้ทั่วนะครับ
นี่ครับเชฟ
ครับยี
ผมพอจะเป็นเชฟ ใหญ่ได้ยังครับเนี่ย
ครับ แล้วก็ ซอสมะเขือเทศนะครับ
ใส่เลยนะครับ
ครับ1ช้อนนะครับแล้วก็ ซอสพริกนะครับ
ซอสมะเขือเทศนะครับ1ช้อนซอสพริกนะฮะ
น้ำส้มสายชูนะครับครึ่งช้อนนะครับ
น้ำส้มสายชูนะครับครึ่งช้อนนะฮะเล็กน้อยนะฮะ
ครับแล้วก็ น้ำปลานะครับ
ลักษณะทำคล้ายๆนี่เหมือนเป็นข้าวผัดเหมือนกันนะฮะเชฟ
ครับ แล้วก็ ผงปรุงรสครึ่งช้อนนะครับ
ผงปรุงรสไก่ไทยเชฟนะครับครึ่งช้อนนะฮะ
ครับ แล้วก็นำแหนมนะครับลงไปคลุก
อ๋อแค่นี้เองนะฮะ ตอนนี้ถือว่าเราปรุงรสเสร็จแล้วใช่ไหมครับเชฟ
ใช่ครับ
กลิ่นหอมนี่บอกไม่ถูกเลยนะครับหอมทั้งไก่เชียงหอมทั้งแหนมนะฮะแล้วก็กลิ่นจาก ตัวซอสพริกนะฮะ
ครับแล้วก็แตงกวานะครับ
แตงกวานะครับ เลย คลุกเลยนะครับเชฟ
ครับ
เชฟจะลองโซเต้ไหมฮะ
<laughs>
เอาละครับ อ๋อหน้าตาประมาณนี้นะฮะ
ครับแล้วก็ปิดไฟ
อันนี้ก็คือเสร็จแล้วใช่ไหมครับเชฟ
เสร็จแล้วครับ
โอ้ใช้เวลาไม่นานเลยนะครับ
ใช่ครับ
ไม่ถึง10 นาทีนะครับได้มาเป็นเมนูดีๆแบบนี้แล้วนะครับทีนี้ยังไงต่อครับเชฟ
เดี๋ยวก็ไปจัดจานกันครับ
ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการจัดจานเลยนะครับ
ครับ
มาชาอัลลอฮ์ทำได้ง่ายมากๆเลยครับเอาละครับเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาจัดจานกันครับเอาละครับแล้วก็มาถึงช่วงของการจัดจานนะครับที่ท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับรอคอยรอชมนะครับเอาละครับเชฟเชิญครับ
ครับ ครับ
นี่เชฟก็ เตรียมเป็นดอก กุหลาบนะฮะ จากมะเขือเทศนะครับ แล้วก็วางเรียงมาสวยเลยนะครับสำหรับ ผักกาดหอมนะฮะ แล้วพอเครื่องปรุง อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญสำหรับการ ทำอาหารนั่นก็คือ การใส่ใจเข้าไปด้วยใช่ไหมครับเชฟ มีแตงกวาด้วยนะ แล้วก็ตกแต่งช่วงท้ายนี่ด้วย ผักชีนะครับเด็ดเป็นใบแล้ววางไปเลยนะครับ
ครับ
อันนี้โรย พริกไทยป่นนะเล็กน้อยนะครับ
ครับ
เอาละครับเมนูดีๆแบบนี้นะฮะเสิร์ฟพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆนะอัลฮัมดุลิลละห์เลยครับ เอาละครับและนี่ก็คือหน้าตาที่เสร็จสมบูรณ์ออกมานะครับสำหรับเมนูในวันนี้ครับเป็นเมนู ผัดแหนมรวมมิตรครับ ช่วงหน้าครับช่วงสระชวนชิมนะครับจะมาถึงเวลาที่จะมาลองชิมกับเมนูอาหารจานนี้กันครับ
محرم صفر ربيع الأول ربيع الثاني These are the months in Islam. جماد الأولى جماد الأخرى رجب and شعبان رمضان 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 and شوال ذو القعدة and ذو الحجة. These are the months in Islam.
ท่านผู้ชมที่เคารพครับผมเชื่อว่าปัญหาหนึ่งของคนที่อยู่กับครัวคุณพ่อครัวคุณแม่บ้านทั้งหลายก็คือเรื่องของมีดใช่ไหมครับเดือนหนึ่งอาจจะหมดมีดไปหลายเล่มวันนี้ปัญหาต่างๆเหล่านั้นจะหมดไปครับเจ้าเครื่องนี้มีชื่อว่า Amazing Cut เจ้ามีดนี้เนี่ยนะฮะที่หลายคนอาจจะโยนมันทิ้งไปแล้วก็ได้เพราะว่ามันไม่คมหั่นเท่าไหร่มันก็ไม่อย่างเงี้ยครับปัญหาต่างๆเหล่านี้ลืมไปได้เลยครับนำเจ้ามีดเนี่ยนะครับสอดเข้าไปแล้วก็รูดเจ้ามีดเนี่ยนะครับ ไปทางลูกศรมาดูความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นเพียงคุณวางมีดลงไปเบาๆครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ อันอามีนขอเสนอ Amazing Cut ในราคา 950 บาท ไม่ใช่แค่ 2 อัน 3 อัน 4 อัน แต่เราให้ถึง 5 อัน พร้อมค่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศ ด่วนสินค้ามีจำนวนจำกัด อันอามีน โทร 091-108-0035 อันอามีน สินค้าคุณภาพจริงใจ ซื่อตรง
คุณเคยคิดไหมว่าจะดีแค่ไหน ถ้าความอร่อย รอยยิ้ม และความสุข สามารถส่งผ่านถึงใครๆอีกหลายๆคนได้ วันนี้ทุกครั้งที่คุณซื้อ คือทุกครั้งที่คุณได้ให้ ให้ผลิตภัณฑ์แปรรูปเนื้อสัตว์ ตรา รอบีอะห์ร่วมสร้างสังคมแห่งการแบ่งปัน เติมรอยยิ้มอิ่มความสุข สู่สังคมร่วมกันตลอดไป สนใจร่วมธุรกิจหรือสั่งซื้อโทร 081-848-1018
แนวทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถือเป็นต้นแบบของมนุษยชาติที่ครอบคลุมเรื่องการดำเนินชีวิตทั้งมวล รวมถึงเมื่อยามเจ็บป่วย ท่านได้แนะนำยาที่รักษาได้ทุกโรคยกเว้นโรคตายนั่นก็คือ ฮับบะตุสเซาดะห์ จากกระแสตอบรับเป็นอย่างดีทำให้วันนี้ฮับบะตุสเซาดะห์ของ yateemtv มียอดจำหน่ายถล่มทลาย ถึงวันนี้ yateemtv ขอแบ่งปันโอกาสดีให้ผู้สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ พร้อมรับเงื่อนไขพิเศษ ฮับบะตุสเซาดะห์3กระปุก 1,000 บาท 20 กระปุก 6,000 บาท สั่ง 100 กระปุกลดเหลือกระปุกละ270 บาท เท่านั้นยังไม่พอแถมป้ายโฆษณาตัวแทนจำหน่ายอีก1แผ่นและช่วยโปรโมทสถานที่จัดจำหน่ายผ่าน yateemtv โอกาสดีมีไม่มากรีบติดต่อด่วนโทร 02 530 3199 02 530 3199
หากคุณกำลังมองหาอะไรที่สะดวก รวดเร็ว ง่าย ไม่ยุ่งยาก ต้องนี่ Magic Bullet เครื่องปั่นอเนกประสงค์ ไม่ว่าจะเป็นเมนูอาหารประเภทใด Magic Bullet ช่วยคุณได้ เพียงแค่ใส่สิ่งที่คุณจะปั่นลงไป ปิดฝา แล้วก็กดเบาๆ ภายในเวลา 10 วินาทีเท่านั้น การเก็บทำความสะอาดก็ง่าย ไม่ยุ่งยาก และยังมีคุณสมบัติทนทานกับความร้อนอีกด้วย Magic Bullet 1 ชุด ในราคาเพียง 1,900 บาท พร้อมอุปกรณ์เสริมอีกมากมาย สั่งซื้อโทร 02 530 3199 เลือกชีวิตง่ายๆ เลือกใช้ Magic Bullet
เบื่อไหมกับการที่คุณทำเมนูสารพัดไข่ในแต่ละครั้งต้องใช้อุปกรณ์มากมายเช่นนี้ แต่ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเพียงแค่คุณมี เครื่องทำเมนูสารพัดไข่ทันใจ ที่จะทำให้คุณไม่ต้องทำใจ ในเวลาที่ต้องการทำเมนูสารพัดไข่ของคุณ เพราะทั้งสะดวกรวดเร็วใช้เวลาเพียงเล็กน้อย เพียงแค่ 3-7 นาทีเท่านั้น ก็จะทำให้เมนูไข่ทอด ไข่ลวก ไข่ต้ม ไข่ตุ๋นที่คุณต้องการ เป็นเรื่องง่ายและสะดวกรวดเร็วทันใจ ด้วยเครื่องทำเมนูสารพัดไข่ทันใจ เราขอเสนอขายให้คุณในราคาเพียง 380 บาทเท่านั้น ฟังไม่ผิดหรอกครับ โทรมาตอนนี้เลยที่ 02 530 3199 ยาตีมทีวี แล้วเรื่องไข่จะกลายเป็นเรื่องง่ายๆ
ช่วงซะดะอฺชวนชิม สนับสนุนโดย ร้านอาหารฮาลาลคิทเช่น หนองจอก น้ำดื่มศรัทธา น้ำสะอาดจากศรัทธาชน ซีนอร์ บรรเทาอาการนอนกรน
กลับเข้ามาสู่ช่วงสระชวนชิมนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูครับที่เรานำมาฝากให้กับท่านผู้ชมนะครับเรียกได้ว่ารวมวัตถุดิบหลากหลายนะครับ นั่นก็คือแหนมนะครับมีหลากหลายชนิดเลยนะครับ ที่เรานำมาทำในวันนี้นะครับ กับเมนูในวันนี้ครับเป็นผัดแหนมรวมมิตรนะครับ
ครับ
หรือว่าผัด รวมมิตรแหนมก็ได้เหมือนกันใช่ไหมครับเชฟ
ครับ
เอาละครับผัดแล้วก็ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากเลยนะครับ แล้วก็เชื่อว่ารสชาตินี้ก็ต้องอร่อยแล้วก็ต้องเป็นที่ถูกอกถูกใจของทุกคนในครอบครัวนะครับ ผู้ใหญ่ทานได้ เด็กก็ต้องทานดีใช่ไหมเชฟเด็กก็น่าจะชอบด้วยนะครับสำหรับเมนูในวันนี้นะฮะเอาละครับ
ครับ
ทีนี้ ถึงช่วงเวลาการชิมนะครับ เชฟก็เตรียมมาให้ผมแล้วนะฮะ ผมจะชิมอะไรก่อนดีเอ่ยผมขอเลือกเป็นไก่เชียง แล้วก็มีแหนมไก่นะครับ แล้วก็ ตัว แตงกวานะฮะติดไข่มาด้วยนะครับ ขออนุญาตนะครับบิสมิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาห์เลยครับ เรียกว่ารสชาตินี่มาด้วยกันหลากหลายเลยนะครับ ในเมนูนี้เมนูเดียวนะครับ ซึ่งรสชาติหลักๆ ก็จะได้มาจากในส่วนของ ตัวแหนมที่เราเลือกมาใช้นะครับ ถ้าเป็น ทานไปเจอในส่วนของไก่เชียงก็จะมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาไก่เชียงก็จะมีรสชาติหวานมันๆนะฮะแล้วก็ถ้าเป็นตัวแหนมไก่ที่เชฟเลือกมาในวันนี้ก็จะมีเป็นพริกขี้หนูด้วยใช่ไหมครับเชฟก็ทานไปก็จะเจอรสชาติเผ็ดแล้วก็ความอร่อยของตัวแหนมไก่นะฮะแล้วก็
ครับ ใช่
รสชาติของผัดในวันนี้เรียกว่าครบรสเลยนะครับรสชาติหลากหลายอย่างที่ผมบอกนะครับ จะได้เป็นรสเปรี้ยวเผ็ดอ่อนๆนะครับจากตัวซอส พริกแล้วก็ซอสมะเขือเทศนะครับ
ครับ
แล้วก็จะได้ความกรอบจากตัว แตงกวาที่เราใส่เข้าไปด้วยนะครับเรียกว่ารสชาตินี่ อร่อยเลยนะฮะทานกับข้าวนี่ได้เลยนะครับหรือถ้าใครจะลองเอามาคลุกกับข้าวทานรวมกับข้าวเลยก็ได้นะครับเชฟ
ครับ เติมข้าวสวยลงไปก็เป็นข้าวผัดไปเลยได้นะครับ
เป็นข้าวผัดแหนมรวมมิตรเลยนะฮะเชฟกับสูตรนี้นะครับแล้วก็รสชาตินี่
ครับ
จะออกเป็น จะหวานนิดนิดหน่อยนะฮะแล้วก็จะมี
ครับ
เข้ากันกับรสชาติในส่วนของความเค็มนะฮะแล้วก็ จะผสมผสานกับในส่วนของรสเปรี้ยวจะเป็นเปรี้ยวอ่อนๆน่าจะมาจากในส่วนของตัวซอสใช่ไหมครับเชฟซอสมะเขือเทศ
ใช่ ใช่ครับแล้วก็เราใส่น้ำส้มสายชูไปด้วย
ใช่นี่ผมลืมไปเลยนะครับสำหรับตัวน้ำส้มสายชูนะฮะก็จะเป็นรสชาติเปรี้ยวอ่อนๆ
ครับ ครับ ครับ
เรียกได้ว่ามากันครบรสเลยนะครับเชฟ
ครับ
เป็นไงครับเชฟสำหรับเมนูในวันนี้ฝีมือที่ทำลงไปครับเชฟเป็นไงครับเชฟสำหรับเมนูในวันนี้ที่ลงมือทำแล้วก็ตกแต่งออกมาได้อย่างสวยงามครับ
ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ อยากให้เอาไปลองทำกันดูนะครับวิธีทำก็ง่ายๆเลย
ครับผม
ไม่ยุ่งยากด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็ถ้าเกิดเอาไปทำเราก็อย่าลืมนะครับ ถ่ายรูปแล้วก็ส่งเข้ามาทางแฟนเพจของเมนูซะดะนะครับหรือว่า จะเป็นทางจดหมายหรือว่าไปรษณียบัตรก็ได้นะครับส่งเข้ามา นอกจากจะส่งรูปเข้ามาแล้วถ้าเกิดใครไม่มีรูปก็ไม่เป็นไรนะครับเข้าเขียนเข้ามาพูดคุยกับเราก็ได้นะครับ
ครับผมก็ส่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับเมนูในวันนี้ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะลองเปลี่ยนวัตถุดิบด้วยก็ได้นะครับ
ครับ
จะเป็นแหนมแบบอื่นก็ได้ใช่ไหมครับเชฟแหนมเดี๋ยวนี้มีหลากหลายนะครับเชฟ
ใช่ครับ
อันนี้ที่เรา นำมา รวมกันในวันนี้มีแค่3อย่างแต่จริงๆแหนมเขามีเยอะกว่านี้ใช่ไหมครับเชฟ
ใช่ครับแต่ว่า3ประเภทนะครับแต่ว่าทุกอย่างก็ทำมาจากไก่หมดเลยนะครับ
ครับผมเอาละครับก็ลองทำกันดูนะครับส่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับเอาละครับมาถึงช่วงนี้รายการเมนูซะดะก็ต้องขอขอบคุณกับผู้สนับสนุนรายการที่ให้มีรายการเมนูซะดะรายการอาหารดีๆแบบนี้สู่สายตาท่านผู้ชมนะครับกับผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสไก่ไทยเชฟผัดทอดหมักยำทำได้หลายเมนูเลยนะครับและตอนนี้เขาก็เพิ่มช่องทางการจำหน่ายนะครับให้ท่านผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ผ่านทางเซเว่นแคตตาล็อกหรือจะเป็นที่ร้านจำหน่ายอุปกรณ์เบเกอรี่ชั้นนำทั่วประเทศนะครับหรือจะเป็นที่เทสโก้โลตัสรวมไปถึงร้านค้าใกล้บ้านท่านนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับก็สามารถลองโทรไปติดต่อสอบถามกันดูได้ครับกับผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสไก่ไทยเชฟครับ
ครับและขอบคุณทรัพย์เจริญกรีนแลนด์รีสอร์ทรีสอร์ทสีเขียวที่นี่กรุงเทพนะครับผู้เอื้อเฟื้อครัวสวยๆให้เราครับ
ครับผมและขอขอบคุณกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเรดมอสนะครับด้วยพลังจากสารสกัดจากธรรมชาตินะครับถึง9ชนิดหนึ่งในนั้นแน่นอนครับว่ามีฮับบะตุสซาวดานะครับนอกจากเราจะเลือกทานอาหารที่ดีมีประโยชน์แล้วนะครับก็เสริมในส่วนนี้ครับกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเรดมอสครับ
ครับและขอขอบคุณผลิตภัณฑ์พิมมารานะครับเวชสำอางบำรุงผิว ผู้ที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่อันอามินคอลเซ็นเตอร์นะครับ 911080035 ครับ
ครับผมและขอขอบคุณกับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรายการเมนูซะดะของเราด้วยดีเสมอมานะครับยะซากัลลอฮุคอยรอนนะครับรวมไปถึงทุกคำคอมเมนต์คำติชมต่างๆนะครับจะเป็นแนะนำสูตรเมนูอาหารหรือว่าเป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับที่ท่านผู้ชมนั้นได้แบ่งปันเข้ามาก็ยะซากัลลอฮุคอยรอนด้วยเช่นกันนะครับเอาละครับขอให้ท่านผู้ชมได้อิ่มอร่อยกับเมนูอาหารดีๆแบบนี้นะครับและ นอกจากทานอาหารที่ดีมีประโยชน์แล้วนะครับก็พยายามหมั่นออกกำลังกายดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็ที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับที่จะขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮ์นะครับที่พระองค์ทรงประทานสิ่งดีๆให้กับเรารวมไปถึงอาหารดีๆแบบนี้ให้กับเราได้รับประทานนะครับแล้วก็ขอให้พระองค์ทรงประทานสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้กับเราทุกคนนะครับแล้วก็อย่าลืมครับที่จะช่วยเหลือเอื้อเฟื้อแบ่งปันซึ่งกันและกันนะครับทำให้สังคมของเรานั้นน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะครับอย่างน้อยสุดนั่นก็คือการ
ครับ
ขอดุอาให้กับพวกเขาในดุอาของเรานะครับเอาละครับวันนี้รายการของเราหมดเวลาลงแล้วนะครับพบกับ รายการเมนูซะดะของเราพร้อมกับเมนูดีๆที่น่าสนใจได้เป็นประจำนะครับทุกเย็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ กี่โมงครับเจฟ
16:30 นถึง 17:00 นครับ
ครับผมทางช่อง yateemtv ทีวีศรัทธาชนแห่งนี้นะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับต้องขอลาไปก่อนครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Just giving one, but you're telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing it's a habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you're telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did.